กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับตอนนี้เรากลับมากันที่บ้านนะครับจะมาทำอะไรสนุกๆนะครับก็คือ ขุดหัวมันเดี๋ยวเราจะไปขุดหัวมันกันให้ดูนะครับขั้นแรกนะครับเราต้องมี นี่ดิสอาจอบนะครับจอบสมบุกสมบันมากไปหาหัวมันกันดีกว่า เออ ได้เวลาไปหาหัวมันครับผม
วัยรุ่นอเมริกาครับผม
วัยรุ่นอเมริกา ไปวืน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  ไปครับเลี้ยวซ้ายไปโหลด ความชิบหายเกิดขึ้นครับ รถน้ำมันหมดมาหมดในป่าด้วยนู้แล้วกูจะกลับยังไงวะเนี่ย
ต้องเข็นกลับแล้วด้วยนะ
ต้องเข็นกลับดีว่าเป็นเป็นทางลงควรครับ ออกมาไม่ไกล รถเสียงน้ำมันหมด สัตว์เอ้ย อย่าเบรกอย่าเบรกปล่อยยาวๆไป มันมีเฮือกสุดท้าย มีเฮือกสุดท้ายอยู่ เปิดทั้งเปิดก็ทั้ง ไม่ได้ดูน้ำมันเข็มมันก็เสีย เปิดเปิดเปิด
โอ้แห้งเหมือนกัน
แต่ว่ามันก็พอมีใช่ไหม
อืม
แพง
เกือบกลับไม่ถึง
<laughs> ใช้แผ่นสองเถอะพอดีมีปัญหาเล็กน้อยนะครับต้องใช้แผ่นสอง
อะไรกันเนี่ย
ไปไปขึ้นไปเออ เก็บรถก่อน โอเคเราก็มาถึงที่หมายกันแล้วนะครับต่อไปก็คือ หาหัวมันนะฮะ คุณคิดว่ามีไหมครับ
ไม่แน่ใจผมน่าจะมีนะผมว่า
ไปเราไปเดินหาหลังบ้านกันก่อนนะครับแล้วเราก็เจอแล้วนะครับผม นี่นี่นะครับก็คือต้นของมันครับต้นมันสำปะหลังนะครับ อ่าเฮ้ยบุญนุ มีคนมาขุดแล้วดูนี่คือหัวมันสำปะหลังไอ้นี่คือหัวค้าใช่ไหมมันคือต้นข่านะครับ
หลายอย่างนะ
ปลูกปลูกปลูกหลายอย่างมากนะครับอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรต้นฝรั่งนะครับอ่าไอ้นู่นต้นมะขามต้นมะพร้าว
ในสวน โอ้มีเยอะเลย
นี่ต้นต้นต้นเหตุของความเหงาไอ้จ้า ตอนนี้ละยังแล้วมั้งเดี๋ยวไปเอาจอบก่อนดีกว่า นี่นะครับก็คือการขุดหัวมันนะครับ เอ้ย เอ้ยมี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 คุย
โอ้ยกูดู ขาดได้แล้วใหญ่มาก
<laughs> น่าจะลูกใหญ่ ขาดแล้ว
ฮึบ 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 ฮึบ
มาดูมานี่ครับ
โอ้ลูกใหญ่
ใหญ่เกินไปเลยสัตว์
กินหมดเลย
ใหญ่มากมันบักเอกดูแขน
โอ้โห ใหญ่กว่าแขนอีกสัส
เออ นั่นครับเห็นกูอยากได้ลูกแค่นี้
แต่แม่งโอ้โห ไอ้กระหน่อไม้
ภารกิจเสร็จสิ้นครับผมวันนี้ยังไม่เสร็จสิไปหมกกันต่อนะครับ
อ่า ไปกัน
โอเคไป
ไปกันไปกันไปกัน
ล้างทำความ สะอาด นี่ขนาดลูกเล็กสุดเลยนะครับก็ยังใหญ่ อ่า แล้วก็นี่ครับ ไม่เท่าแขนทำแฟนไม่ได้ โอ้โห
ผมว่าใหญ่แล้วแขนใหญ่กว่าแขนด้วย โอ้ย สูสีเลย
เดี๋ยวต่อไปเราก็ทำการจุดไฟนะครับเราจะหมกหัวมันนี่กันมึงหมกเป็นปะกูจำไม่ได้เลย
กูก็จำไม่ได้วะ
เออไป อ่าขั้นแรกก็เราทำการเคลียร์พื้นที่ก่อนนิดหนึ่งนะครับ มันคือกาบมะพร้าวหรือบ้านเราเรียกพชนะครับพช อ่านี่คือพอตนะครับ เราเริ่มบรรเลงกันเลยครับขั้นแรกเราก็ทำการจุดไฟกันก่อนนะครับ คุณคิดว่าจุดติดไหม
ไม่น่าจะติดเนี่ย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราตัดภาพกันไปตอน <laughs> จุดติดเลยดีกว่าเนาะ <laughs> ดูท่าแล้วน่าจะนานตอนนี้ก็ควันขโมงโฉงเฉงแล้วนะครับมันติดแค่พดด้านล่างนะครับมันติดแค่กาบมะพร้าวด้านล่างนะครับร้อยมันติดอีกแป๊บหนึ่ง ในที่สุดก็ติดแล้วสักทีต่อไปเราก็ใส่ไม้ลงไปนะครับ
แกใส่ไม้ลงไป
เออใส่ไม้เล็กๆลงไปก่อนนะครับแย่แย่รอให้มัน ติดไม้ก่อนนะครับขั้นต่อไป เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ร้อนมากครับผม
นี่ไฟติดนะครับรอแค่ให้มันเป็นฐานสักนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่ไฟถือว่าประสบความสำเร็จ นิดนึง <laughs> เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะสุกหรือเปล่าแต่ตอนนี้เหงื่อแตกหมดแล้วครับ
อืมนี่นะ ไฟเหรอไฟเหรอ
เอาละครับตอนนี้มันก็เริ่มที่จะเป็นฐานแล้วเนาะขั้นต่อไปนะครับเราก็เริ่มใส่ หัวมันกันเลยนะครับนี่ผมลองเสี่ยงโชคไปอันแรกนะครับใส่ไว้ตรงนี้เลยอ่านะครับเราก็จะทำหัวมันหมกกันนะครับนี่หมกลงไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่าผมทำมั่วๆเอาเนาะผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับอันที่สองนี่อันบักเอกนะครับ ใส่ไว้กลางๆเลยนะครับ อันที่สามใส่ลงไปตรงนี้ ลูกที่สามเลยนะครับลูกใหญ่ อันนี้ น่าจะใส่ไปไม่ได้มั้งนะ หรือว่าใส่ไปตรงไหนดีวะ มันใหญ่เกินใหญ่กว่ากองไฟได้อีกครับเบอร์บอดจริงๆเลยโอเคเอาแค่สามนั้นก่อนดีกว่าค่อยว่ากันทีหลังเนาะ อันนี้ทีมงานก็กำลังเคลียร์มันออกมาอยู่ มันยังไม่ชุกที่มึง นี่คืออันทดลองอันแรกนะครับ กูว่า
คุณคิดว่ามันสุกยังครับผม
กูคิดว่ามันยังไม่สุกตัดไปแล้วครับตัดไปแล้วครับ
ผมก็ว่าอย่างนั้น
ไหน ยังไม่สุกสุกนอกดิบใน
ยัง กรอบนอกดิบในครับผม
สุกนอกดิบในใส่ใส่ลงไปก่อนใส่ลงไปก่อน
กลับไป
ปึ๊บ อ่าโอเค ดูต่อในช่วงต่อไปครับผมอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือมันที่เราผ่าไปครับยังไม่สุกครับผม
มันสุกแค่ด้านนอก
อืมโอ้กลิ่นหอมมันไก่ย่างเลย อืม
มึงดูดิว่าเป็นไก่วะ
เนี่ยลองรสชาติดูรสชาติเป็นไง
ชิมไปนะร้อนไหม ไม่ร้อนเนาะ
อืม
โอเคไหม
อืมมันมันสำปะหลังอะนะ
เออมันแล้วมันก็มันสำปะหลัง <laughs> รสชาติได้อยู่ไหมครับ
ตอนนี้ยังยังไม่ได้เท่าไหร่ครับก็ยังไม่สุกดี
อ๋อ โอเค
อืม
แต่มึงก็กินเนาะ
แต่กลิ่นหอมจริงมันไก่ย่างเลย
<laughs> นี่ เออ เหมือนไก่ย่างจริง <laughs> จริงเหมือนไก่ย่างจริงนี่ก็มันเริ่มเป็นขี้เถ้าแล้วนะครับเป็นฟืนแล้วเขาเรียกอะไรเป็นถ่านนะเออนะครับมันก็ต้องรอเรื่อยๆแล้วล่ะครับตอนนี้
เออ
เดี๋ยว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 เรียกคืออะไรครับ
โอ้ น้องผมดูน้องผมเองครับผม
โอ้ยอะไรมันจะปั่นนั้น
อันนี้เขาหลับอยู่ก็หลับอยู่
โอ้โห ขนาดหลับนะครับนี่
ขนาดหลับครับผม
เฮี้ยมากเนี่ยเหมือนมาตรงตรงนี้หันมาตรงนี้โอ้เฮี้ยมากโอ้
โอ้นอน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 นะนอน <laughs>
อะไรครับเนี่ย
สาวรักสาวหลง
นี่นะฮะมันคือการสร้างภาพนะครับคือการสร้างภาพมึงมึงมึงมาอยู่นี่ก่อนมาอยู่นี่เฮ้ยคุณอะไรอยู่ในกางเกงอะ
อะไรครับผม
อะไรอะ
ไม่มีครับผม
โอ้โห
ไม่เห็นผมไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โห โอ้โห
อะไรเหรอ
โอ้โห
เป็นธรรมชาติครับผมธรรมธรรมชาติสร้างมา
ไหนมึงลองล้วงออกออกมาดิ ล้วงออกมาดิ
บ้า เดี๋ยวแต่นี้คนเห็นเยอะ นี่ครับผมหัวมันธรรมชาติครับผม เดี๋ยวเอาไปเด็กกันโต
กูไม่แดกบอกเลยกูไม่แดก ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแหละครับอย่างที่เห็นครับไม่รู้ว่าสุกแล้วหรือยังก็รออีกสักพักดีกว่าถ้าออกมากินไม่ได้นี่ฮาเลยนะมึง <laughs> เปลืองเวลาไปจะสองชั่วโมงแล้ว ภูมิใจนำเสนอมากครับของดีเกาะยาวที่นี่ก็คือเกาะยาวใหญ่นะครับบอกว่าเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวเห็นไหมครับ
อืมผมไม่เล็กไม่เล็กนะครับผม
ผมหมายถึง ไม่เล็กนะครับทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆ <laughs> ใหญ่ยาวและขาวมากดูครับดูผิวของมันใหญ่ยาวและขาวมากนี่ผิวขาว
แข็งแข็งไว้นิดนึงอืม
ดิน <laughs> ดินเข้าจมูกกูโอเคครับตอนนี้ก็มันมอดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอัน
ใช่ไหม
อันนี้เหรอ
ใช่หรือเปล่าใช่แหละ โอ้กินได้ไหมเนี่ย
มัน
ได้ได้ได้
มันไม่ มันไม่ไหม้
ไม่นอกอร่อยใน
ไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยอันไหนอีกวะไหนวะ
ดวงกลางหรือเปล่า
นี่อันหนึ่ง โอ้โห
อืม
นี่ครับ สามอันครับผมเราไปดูผลงานของเรากันนะครับว่าสองชั่วโมงที่เสียไป มันจะได้กินหรือเปล่าเนี่ยต้องล้างน้ำก่อนนะ
นี่ต้อง ไม่รู้
เออเดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนก็ได้
ไม่รอยหยิน
โอเคครับ เราก็ทำการ ล้างมันก่อนนะ เพื่อให้อะไรดำๆออกไปก่อนอ่าที่เหลือเราก็เท เท โอเค ไปเราไปลอกคราบมันเถอะครับเรามาลุ้นกันเถอะครับ อือ ปู ปู
ได้ได้ได้
ได้ ได้อยู่ได้นะ ได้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 เลยนี่ แต่ว่า เปลือกมันก็จะเละๆไปหน่อยนึง นี่นะครับเห็นไหมควันยังรุ่ยๆไปเลย <laughs> อันที่หนึ่งถือว่าผ่านนะครับต่อไปอันที่สอง อันที่สองนะครับ ก็ผ่านนั่นแหละนะครับกินได้แล้วสุกสุกแล้วครับผม อันนี้ครับ อื้บ อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย นี่เหลืองอารามครับอืมนี่ครับ ได้มาแล้วกลิ่นมันไก่ย่างเลยกลิ่นมันไก่ย่างจริงครับ วัตถุดิบของเรานะครับก็มี น้ำตาลแค่นั้นเลย นะครับนี่โรยไปแล้วก็อุ้ยอุ้ย ร้อนยังร้อนอยู่นี่ นะครับ จุ่มไปปึ๊บ มึงว่ากินได้ปะ
โอ้โหว่าได้นะ เป็นไงครับผม
อืม
สุกเปล่า
ถูก
อืม
หวานด้วยหวานจนมึงเจอน้ำตาล <laughs> โอเคครับ กรุบกรอบอร่อยอร่อยจากการที่ลองชิมรสชาติเป็นไงบ้างครับอูมามิไหม
อร่อยครับผม
ผ่านเนาะ
หวานมัน
หวานมันถ้าหวานเปลือกนี่คงจะแปลกเนาะเพราะว่ามันกินมัน
ใช่แล้วครับผมอะไรครับเนี่ย
<laughs> ก็ผ่านนะครับผ่านมาก
อืมกลิ่นมันไก่ย่างจริงเลยวะ อืม
<laughs> อืมโอเคครับถือว่าภารกิจสำเร็จครับผม แดกเถอะก็เมื่อกี้กินไปก็อิ่มอิ่มมากนะครับกินได้แหละก็มันมีสุกๆดิบๆก็ตามภาษาเนาะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากมาทำวิถีชีวิตชาวบ้านให้ดูนะครับเมื่อก่อนเราก็อยู่กันแบบนี้ครับกินมะพร้าวกินนะครับต้นมะพร้าวก็มีกินมะละกออ่ามันสำปะหลังอะไรแบบนี้นะครับกินได้หมดนะครับเดี๋ยวก็จะมีอะไรสนุกๆมาให้ดูในคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนไปละ